ฝนตก โอ้ยมังปอนกลัวฝนเหรอลูก ปอนกลัวฝนตกเหรอครับลูก อยู่กับแม่อยู่กับแม่ดูที่แต่โชกุนก็นอนอยู่ตรงโน้นเห็นไหม เออ ส้มๆอยู่ตรงนี้เห็นไหมลูกส้มๆอืม ปอนกลัวฝนเหรอลูกกลัวฝนเหรอลูกโอ้ฝนตกฝนตกนอนอยู่กับแม่ลูกนอนอยู่กับแม่นอนอยู่กับแม่เอเออยู่กับแม่ลูก เออยู่กับแม่ โอ้ หนูกลัวฝนครับ หนูกลัวฝนตกครับผม หนูกลัวฝนตกอะครับลูก ฝนมันตกอะครับลูก อ๋อ ฝนตกแรงเหรอลูก ลูกกลัวครับ ลูกกลัวเหรอครับลูกเออเนี่ยแม่เอาผ้าปิดกันฝนให้แล้วลูก เนี่ยเอาผ้าปิดกันฝนให้แล้วนะลูกนะ อ ปิดกันฝนให้นะลูกนะ ฝนตกนะลูกนะ อ๋อลูกแม่กลัวฝน กลัวฝนที่สุดในโลกเลยเหรอครับลูก ฝนมันแรงเหรอลูก ฝนมาแรงเหรอลูกเหรอโอ้อยู่กับแม่อบอุ่นลูกอบอุ่นอบอุ่น อบอุ่นไม่กลัวลูกโชกุนไม่เห็นเป็นไรเลยหนูนั่งหลับอยู่โน่นน่ะ นั่งหลับอยู่โน่นน่ะโชกุน เออปังปอนจะกลัวอะไรอ่ะลูกอยู่ตรงนี้กับแม่ครับลูกอยู่ตรงนี้กับแม่ครับคนเก่งของแม่ลูก คนเก่งของแม่ครับ หนูกลัวฝนครับแม่ หนูกลัวฝนครับฝนมันแรงอ่ะลูกเม็ดใหญ่อ่ะลูก เม็ดใหญ่โดนสังกะสีหลังคาบ้านอ่ะลูกเหรอ ดังป้องแป้งป้องแป้งอ่ะลูก อ๋อมันดังป้องแป้งป้องแป้งอ่ะครับลูก ดูเด็กน้อยกลัวฝนใช่เนี่ย น้องไม่เห็นกลัวเลยส้มๆกลัวไหมลูก ส้มๆกลัวฝนไหมคะมาหาแม่ลูกมา เออสามสีกับเทาๆอยู่บนนั้น เออ คุณชายเขาจะกลัวที่สุดกว่าเพื่อน กลัวที่สุดกว่าเพื่อน อืมฝนตกฝนตกครับลูกไม่ไปลูกไม่ไปอยู่กับแม่ตรงนี้อยู่กับแม่ตรงนี้ครับลูกไม่ไปลูกไม่ไปไม่ไป ไปหนูจะไปมุดตรงไหนอะลูกฮะมันจะไปมุดตรงไหนพี่คิมไม่ได้อยู่ในห้อง พี่คิมไม่ได้อยู่ในห้องลูกพี่คิมไปเรียน หนูต้องอยู่กับแม่ลูกฝนตกอะ พี่คิมไม่ได้อยู่ในห้องครับลูก อืม อืมกลัวฝนกลัวฝน กลัวฝนครับ เด็กน้อยเอ้ย เดี๋ยวฝนก็หยุดลูกเดี๋ยวฝนก็หยุดนะ เดี๋ยวฝนก็หยุดนะลูกไม่ต้องกลัวครับผม ไม่ต้องกลัวครับผม เอ ไม่ต้องกลัวครับลูก ไม่ต้องกลัวครับ อ๋อ กลัวมากเลยเหรอลูก กลัวมากเลย เวลาเขากลัวตาเขาจะถลนแบบนี้ กลัวมากเลยเหรอลูก โอ้ย กลัวจนตาออกมาเลยลูก คนเก่งแม่อยู่ตรงนี้ แม่อยู่ใกล้ๆลูก แม่อยู่ใกล้ๆหนูครับ คนเก่งของแม่ครับลูก หนูปลอดภัยที่สุดในโลกแล้วลูก ปลอดภัยแล้วนะครับลูก เออ กลัวฝน